ครับผม
เฮามาศึกษาเอาเองแล้วก็มานั่นล่ะ
อืมครับ
มันก็เลย อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ค่อยบ่ทุนบ่หลาย
ครับ100กว่าต้นนี่ก็เป็นเศรษฐีนะครับเนาะ อนาคตไหมอีก 2ปี
เฮ็ดไปตามมีตามเกิดก็ค่อยค่อยเฮ็ดเอาแต่ว่า
ครับ
มันต้องใส่ใจกับมันเป็นพิเศษครับ
เน้นหมอนทองอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ว่ามีแต่หมอนทอง
ครับผม ต้นพันธุ์นี่ต้นจักบาทครับต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์
ครับ
ต้นละ100กว่าบาท
ต้นละ100กว่าบาท
ครับมันนับจาก70 บาทผลละขึ้นมาแต่ว่ามันบ่ค่อยมันต้นน้อย
อืม ครับผม
แต่ผมปลูกต้นละ100กว่าฮอด300 บาท
ความห่างก็ประมาณ7 คูณ 7เนาะครับ ปลูกตรงกันเลยครับผมปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะ ความห่างของเพิ่นนี่
แต่ก่อนผมจะปลูกกล้วยในแถวเดียวกัน
อืมครับ
กับแถวทุเรียน
ครับ
อันนี้เพิ่งเอาออกในปีนี้ออกได้ออกไปใส่ว่าทุเรียนบ่ทันใหญ่
อืม
แต่คันมันมีฮ่มพางมันสิความเจริญเติบโตมันสิเร็วกว่าปล่อยมันตากแดด
ครับอืม ครับผมถ้าตากแดดมันสิขึ้นช้าเนาะ
ถ้าตากแดดมันสิช้า
ครับผมครับ
ถ้าเรามีอยู่กับลมลำไรมันสิความเจริญเติบโตมันสิไปได้ไว
ครับ พื้นที่ก็หลายไร่อยู่นะครับจักไร่ครับนี่
โดยเฉพาะมื้อนี้4 ไร่
พื้นที่4 ไร่ทุเรียน100กว่าต้น เน้น แต่ทุเรียนทางหน้าก็ปลูกเองครับปลูกมังคุดบ่
อยู่หั่นมีอยู่ประมาณจัก10 ต้นนี่ล่ะมั้ง
พาไปชมมังคุดงามบ่
มันกดมันก็กำลังสิงามคือกันนี่
ครับผม
มันงูมันตายผมก็เอาทุเรียนไปแซม ทั้งปลูกแซมกันมัน
ครับผม สำหรับใครที่อยากสิปลูกทุเรียนนี่ต้องเฮ็ดคือลุงสังวาลเลยครับตัดก้นเลยเนาะครับตัดก้นแล้วก็ปาดห่างบ่ได้คดๆออกเนาะเห็นบ่ครับ
ครับ
แล้วก็อย่าไปขุดลึก แล้วก็ขุดพอหลวมๆปล่อยให้มันขึ้นมาจัก นิ้วหนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะให้มันขึ้นเทิงๆเนาะ อย่าถมเบิด
ให้มันขึ้นให้มันโผล่ขึ้นตรงคำขึ้นแหละ
ให้มันโผล่ขึ้นเบิด
บัดนี้นะเขาจังมาแต่งทีหลังก็ได้
นั่นน่ะก็แต่งเอาทีหลัง
ถ้ามันต่ำแล้วมันแต่งบ่ได้
หากมันสิอยู่ข้างเทิงเนาะครับหากทุเรียนนะ
หามันที่อยู่ข้างบน
หากอยู่ข้างบนครับ เพราะว่าเวลาเอาหุ่นนี่บ่ได้เอาจอบพุดเนาะ
บ่ได้จอบขุดบ่ได้ขุด
ครับผม นี่มังคุดครับ มังคุดนี่จักปีครับ มังคุดจักปีครับ
มันขุดกันแล้วปลูกป้องกันนะครับ
ปลูกพร้อมกัน เบิ่งเด้อครับยอดพุ่งเลยครับ นี่ครับผู้ใดอยากปลูกนี่
นี่ถ้าเราสนใจเป็นเสียมันอันนี้ต้นนี้ ประมาณปี
ตัวนี้ประมาณปี
ครับ
สู
ปีกว่าๆน้อยๆ
งประมาณจักเมตรนี่2 เมตรได้บ่
สูงประมาณ2 เมตร
2 เมตรกว่า เบิ่งเด้อครับปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนี่
ถ้าเราสนใจอันนี้ลองเก็บเบิ่งว่าไต่มือเฮ็ดเป็นพิเศษเบิ่ง
ครับ ครับผม
มันสิขึ้นบ่หยุดเด้
ปุ๋ยนี่ก็สิใส่ห่างๆจังซี่บ่นี่ปุ๋ย
ใส่ห่างๆใส่ข้างบน
อ๋อใส่ข้างนอก
ใส่
ครับผมครับ
ถ้าเผลอใส่หลายทีเดียวก็ได้เลี้ยงทีเดียวเลย
ก็ได้
มันสิยอด
เรียบร้อยเลยเนาะอ๋อ
ใหม่มันสิยอดสิใหม่สิหก
หากเขาสิออกมาเรื่อย แล้วก็ดินก็สิค่อยออกมาเรื่อยบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับที่ค่อยเฮ็ดนู่นไปเรื่อยเนาะเฮ็ดขึ้นไปเรื่อยนะ
แต่กันได้ฮอดปี2 ปีแล้วมัน2 ปี3 ปีมันสิไปของมันเอง
โอ้ปี2 ปีไปครับอีกประมาณ2 ปีครับเพิ่นว่าอีกประมาณ2 ปี
มาไล่ถึงเท่านี้จืด
ครับผมมันแฉะอีหลีแหละ
ไว้น้ำผมก็ปิดน้ำ
น้ำบาดาลกับน้ำบาดาลพุ่งเนาะ ใบกะเพรานี่ก็โอ้มันคักเนาะหลายอีหลี เบิ่งที่ละครับผม ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวนี่บ่ได้ใส่ติดโคนเลยเนาะครับ ใส่ห่างๆเนาะ
ใส่ไก่ ใส่ห่างๆใส่ห่าง
ใส่ห่างๆพยายามใส่อ้อมๆเนาะครับเนาะแม่น
ครับใส่ห่างแต่ผมว่า
โอ้
มันก็ต้องใส่มันก็สิดีกว่าบ่ใส่
ครับผมเบิ่งที่ละครับโอ้ทุเรียนเพิ่น
ตัวหากมันสิฮอดนั่นมันก็
ต้นนี้บ่งามบ่ต้นนี้ทุเรียนต้นนี้ต้นกล้วยมันใหญ่แฮงแหม
ต้นกล้วยสิได้เอาออก
อ๋อสิเอาออกอยู่บ่นี่
มันเดี๋ยวออกรอมันเคี่ยมันแก่
งามคักโอ้ ขายแต่กล้วยนี่ก็พอแล้วเนาะแม่นบ่ รอระวังรอทุเรียนเป็นหน่วยเนาะขายแต่กล้วยก็พอแล้วเนาะแม่นบ่ลุง
ก็พอจะได้กินพอจะนั่นล่ะ
ครับผมนี่ของแท้ครับผมลุงสุดยอดแฮงครับผม ของแท้เลยครับนี่
ถ้านั่นมันหญ้าผมปลูก ฟักทองเพิ่งเอาฟักทองออกบ่ได้ตัดหญ้า
ปลูกฟังทองนั่นครับครับ ครับผมผู้ใดอยากได้ความรู้นี่มาขอความรู้ได้เด้อครับนี่ ขอความรู้การปลูกนี่ผู้ใดอยากคิดจะปลูกทุเรียนปลูกมังคุดนี่ครับ มาติดสอบถามลุงสังวาลได้ครับ
นี่เวลาเราเฮ็ดเรา
ลุง
ถ้ามัน
บ้านเนิน
เราได้เตรียมดินก่อนมันดี
ครับผม
เตรียมแนวไว้วางระบบน้ำไว้
บ้านเนินทองแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับผมอยู่ตำบล
อันนี้ก็
หัวทำนบครับ
เดาๆด้นๆเฮ็
ครับผม
ดซุ่มหาไป
ตำบลหัวทำนบอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์
แต่ว่าคันใจบ่มักอีหลี บ่มักอย่าเฮ็ดเลยเสียเวลา
ถ้าใจบ่มักอย่าเฮ็ดเลยเสียเวลา
เสียเวลา
เสียเวลาคักๆเลยเนาะ
เสียเงินเสียเวลา
<laughs> มีเงินเฮ็ดนี่แต่ใจบ่มักก็ไปบ่ได้ไปบ่รอดเด้เนาะเฮ็ดหลายแล้วเนาะ
ไปบ่รอด มันอ่อนแอแฮง
มันอ่อนแอแฮง
กับมันละเอียดถือว่าละเอียดอ่อนโพด
นี่ปลูกกล้วยก็ได้เนาะถ้าคนบ่ศึกษาอีหลีบ่ตั้งใจอีหลีเนาะปลูกแต่กล้วยก็พอเนาะปลูกกล้วยนี่ก็บ่เป็นหยังบ่ต้องดูแลยากเนาะกล้วยนี่
อันนี้มันเฮ็ดง่ายอยู่กล้วย
ปลูกมันเฮ็ดง่าย นี่ต้องดูแลเอาคักเลยดูแลแบบจริงจังอีหลีเลยนี่ ต้องปลูกก็บ่ได้ส่ำใดส่ำหนึ่งเลยนี่ น้ำแล้วก็โอ้ โอ้ดีละน้ำ
มันก็เอาอัน ปลูก
อันนี้
ลำไยบัดนี้ก็เลยเอาทุเรียนมาแซม
ลำไย ครับลำไยพันธุ์อีโดบ่
เจ้าว่าพันธุ์อิหยังบ่
กล้วยเพื่อกล้วยงามอีหลีครับ
บัดเวลานั้นก็ สิเอาคันเอาลำไยออกก็สิปล่อยให้ทุเรียนขึ้น
ครับ
คันมันขึ้นให้
คักอีหลีครับ โอ้ยเนาะเกือบบูแตกไปแล้วตัวนี้เนาะ
แต่เวลา
คุ้มอีหลีเนาะเฮ็ดจนคุ้มอีหลีเนาะครับ คุ้มแฮง
ไปสิ
เบิ่งติล่ะครับผมโอ้ ข้างขานี่เขาปลูกพากันปลูกมันปลูกอ้อยเนาะปลูกบักฝรั่งนะบักซีดานะ
โอ้ลมอยู่
โอ้โลมีตัวนี้ครับผมโอ้ย
น้ำ พุ่นลงไปไล่พุ่น
บ่แม่นง่ายๆเด้อนี่ ต้องอันนี้ดินตลอดต้องรถไถอันนี้ตลอดเด้อนี่โอ้ แม่นบ่ถึงห้างพยายามบ่ให้ถึงห้างทุเรียนเนาะ ลองกล้องตัวนี้ไหม
ลองกอง
โอ้เบิ่งสิแล้วครับ
ลองกอง10ต้น
ลองกอง10ต้นครับมังคุดประมาณ30 20 30
แล้วก็ นั่นอันใด ได้ผลออกตัวนั้น
บักมี่ก็แม่นบ่
เนี่ยนี่ละฮอดนี้ยุดนี้แหละ
โอ้
ทั้งนี้ก็เป็นนี่
หน่อกล้วยนี่ขายหน่อจักบาทครับ
นกกล้วยขายหน่อ15 บาท
หน่อละ15 บาท ก็บ่แพงเนาะ ขุดเองบ่ คือขุดให้ครับ
ขุดให้เขา
ขุดให้ถ้าขุดเองก็10 บาทเนาะ
ขุดเองก็10 บาท
ส่วนมากเขาบ่ขุดดอกส่วนมากมีแต่ขุดให้เขาเลยเนาะ
จะขุดให้เขาแล้ว
เขาขี้คร้านขุดเนาะ
เขาหลายเพราะมันนั่น
อ๋อ
แต่ก่อนมันก็บ่หลายปานไหนมัน
สังเกตจากทุเรียนแล้วผมสังเกตแล้วผมจากที่ผมไปเบิ่งหลายๆสวนนะ ผมมาเบิ่งสวนลุงแล้วสวนลุงนี่บ่มีแบบอันนี้เลยเนาะมันแบบใบมันพุ่งยอดมันพุ่งมันบ่เหี่ยวบ่ให้ บ่หดคือทางอื่นเนาะ ของลุงนี่มันขึ้นคือว่ามันสิพุ่งไปแล้วมันสิ มันรอดแล้ว คือ90%เลยไหม คือว่ามันรอดเลยไหมคือว่าบ่มีปัญหานะ
ท่าน แต่แรกๆมันก็คือกันนะผมบางหลุมผมซ่อมฮอด4ต้นน่ะเด้
โอ้สองมาแล้วบ่
ครับ ถ้าบ่ได้ซ่อมมันก็ส่ำกับหมู่ใหญ่น่ะทั้งหมด
อืมครับผม
แต่หมู่นี่ก็ปลูกหลังมันล่ะปลูกผมปลูกแรกๆปลูก ประมาณ50ต้นมันรุ่นใหญ่
ครับผม
แล้วมันได้ซ่อมพวกนี้
บักนาวก็มีกินบักพริกก็บ่อึด
ถ้าอาการบ่ดีก็เริ่มซ่อมซ่อมมันสิบ่ทันอยู่
บ่ต้องซื้อเลยเนาะมาอยู่นี่เนาะ
อินทผลัม
บ่ต้องซื้อเลยเนาะ แทบสิบ่ได้ซื้อหยังเลยเนาะพวกพวกนี้
มันก็ บ่ได้ซื้อดอก
พวกพริกบักเขือพวกอิหยังซี้นะ กล้วยหมู่นี้
คันบ่คิดว่าอยากของผู้อื่นก็บ่ซื้อก็ได้
โอ้ ซื้อแต่เนื้อเขากินเนาะเนื้อหมูเนาะ แม่นบ่หมูก็เลี้ยงคือกัน
หมูก็เลี้ยงอยู่บ้าน
หมูป่าหมูโอ้หมูบ้านเรานะ
ครับ
เอาซุอย่างอีหลีขยันอีหลีเนาะครับเนาะ แต่บ่มักก็บ่เฮ็ดบ่ได้เนาะเนื้อหมูนี่หมูแพงไหม หัวอาหารแพงไหม
มันเฮ็ดจั่งใดล่ะมีอาชีพจั่งซี้เนาะก็จำเป็นก็ต้องเฮ็ด
อืมครับ
หา